สวัสดีค่ะ
น้องอ้อยค่ะ ขอแนะนำเลยแล้วกันค่ะ น้องเจ๋ค่ะ ก็น้องๆจะเป็นเครือข่ายธนาคารเวลาชุมชนบ้านโป่งหมู่สิบเก้านะคะ แล้วก็ยอมมาในนามเครือข่ายธนาคารเวลาชุมชน บ้านสันสลีกหมู่หนึ่งตำบลเมงลายนะคะ ทีนี้เมื่อกี้ท่านวิทยากรพูดแล้วนะคะว่า มันมีความน่าสนใจเนาะมันเป็นความนามธรรมแล้วก็มี question เครื่องหมายคำถามเยอะแยะมากมาย ก่อนจะลงถึงตรงนี้นะคะก็ก็จะกลับไปวันแรกที่เราคุยกันว่าภายใต้เครือข่ายที่เราทำงานร่วมกับมราชภัฏอุตรดิตถ์กับ สำนักภาคีเครือข่ายสัมพันธ์เราเราเราเห็นการสร้างคนค่ะเรามองว่าเราควรจะมีนักนักหนึ่งซึ่งมาทำงานเพื่อขับเคลื่อน ประเด็นในพื้นที่เราใช้คำเรียกว่านวัตกรอันนี้ทวนนะคะยอมน้องๆทั้งสามคนก็เป็นผลผลิตค่ะเราก็ได้รับการพัฒนาศักยภาพให้เป็นนวัตกรอันนี้ต้องให้เครดิตของ ของทีมนะคะเขาช่วยปรบมือให้ทีมอาจารย์ค่ะก็ ก็นวัตกรก็ไปทำงานในทำงานในพื้นที่ของตัวเองเนาะแล้วมันมีคำอีกคำหนึ่งก็คือนวัตกรรมอันนี้ตัวเองก็พูดว่านวัตกรเนี่ยเป็นผู้ที่สร้างนวัตกรรมแล้วก็นำนวัตกรรมนั้นไปทำงานในพื้นที่นะคะเพื่อให้เกิดผลผลิตใหม่ๆขึ้นนะคะก็ที่จริงธนาคารเวลานะคะไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะต่างประเทศเขาทำเยอะแยะนะคะก็เดี๋ยวท่านสนใจไปค้นหาคำว่า Time Bank หรือว่าธนาคารเวลาได้นะคะท่านจะรู้ว่าทางญี่ปุ่นก็ทำเนาะทางต้นแบบคือสวิตเซอร์แลนด์เนาะเป็นผู้สร้างนาฬิกาใช่ไหมคะต่างประเทศเพราะว่าเขาเข้าสู่สังคมสูงวัย ก่อนเราเนาะญี่ปุ่นนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะไทย ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะคำว่าสังคมสูงวัยไม่ใช่สังคมผู้สูงอายุนะคะเราต้องแยกให้ออกเพราะฉะนั้น รองรับสังคม สูงวัยก็ต้องมีคนหลากหลายเจเนอเรชันเข้ามาร่วมทำงานใช่ไหมคะไม่ใช่แค่โรงเรียนผู้สูงอายุเรามองว่า เครื่องมืออีกชิ้นหนึ่งซึ่งเป็นเครื่องมือที่เราเรียกว่าธนาคารเวลาเป็นแค่เครื่องมืออีกชิ้นหนึ่งนะคะที่ที่มีความน่าสนใจและอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมกันช่วยกันทำงานนะคะซึ่งซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ค่ะเรื่องเรื่องธนาคารเวลาเป็นเครื่องมืออีกชิ้นหนึ่งเพื่อสร้างหลักประกันในการรองรับว่าในเมื่อเราสูงอายุหรือว่าในอนาคตที่เราต้องการความช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาช่วยเหลืออันนี้คือหลักใจความสำคัญนะคะก็ ก็จะเชิญชวนให้ทุกคน ทำความเข้าใจไปด้วยกันนะคะเพราะค่อนข้างเป็นนามธรรมมากๆการทำนามธรรมมาสู่รูปธรรมเนี่ยมันต้องอาศัย การตกผลึกแล้วก็การชวนกันทำเนาะพื้นที่แรกที่เราทำเนี่ยมีทั้งหมดสิบห้าพื้นที่ค่ะที่เราทำโดยโดยเราได้รับการสนับสนุนจากสสส ก็เป็นพื้นที่ นำร่องในการนำเอาแนวคิดเนี้ยเข้าไปขยับดูว่ามันจะมันเครื่องมือนี้มันจะมีประสิทธิภาพยังไงประสิทธิผลยังไงนะคะก็ทำงานมาสองเฟสค่ะเฟสเฟสนี้เป็นเฟสที่สองแล้วก็สู่เฟสที่สามก็จะ เพิ่มพื้นที่นะคะซึ่งก็ตอบโจทย์ว่าที่เราทำงานไปมันต้องมีการขยายทั้งพื้นที่ขยายทั้งประเด็นตอนนี้ ลำปางเมื่อวานเข้าไปเรียนรู้ร่วมกันลำปางจะเป็นพื้นที่ที่สองที่มีเป็นธนาคารกลางนะคะธนาคารเวลากลางตอนนี้เรามีแล้วนะคะพยายามผลักดันเรามีธนาคารเวลาชุมชนแล้วมันจะไปต่อยังไงเราก็เลยสร้างธนาคารกลางมาอันนี้อันนี้พูดถึงเรื่องของ การทำงานไปข้างหน้านะคะทีนี้ย้อนมาถึงว่า น้องขยับให้พี่หน่อยเดี๋ยว <laughs> น้องนั่งก่อนก็ได้นะคะ <laughs> จะเมื่อย ก็ เหมือนเราว่าเหมือนเหมือนพี่เขาบอกว่าตะกี้ค่ะธนาคารก็คือมีกิจกรรมสองอย่างใช่ไหมคะฝากแล้วก็ถอนถอนอะไร ก็ถอนเวลาถ้าเป็นธนาคารทั่วไปจะถอนเงินฝากเงินใช่ไหมคะแล้วก็ทำธุรกรรมธุรกรรมอื่นๆของเราธนาคารเวลา ย้อนไปว่าเมื่อก่อนเนี่ยวัฒนธรรมคนภาคเหนือก็จะมีการเอามื้อเอายามกันใช่ไหมคะมันเป็นวัฒนธรรมของเราแต่เรา เป็นการตอบแทนคนต่อคนก็คือผูกมัดอย่างเช่นยอมไปช่วยพี่ปณชัยปลูกกาแฟ พี่วัดเออพี่ธนชัยก็ต้องมาเอาไส้มื้อยอมก็ปลูกกาแฟไม่สามารถจะไปกิจกรรมอื่นแต่ธนาคารเวลาเนี่ยเราเอาทักษะอาชีพไม่ใช่ทักษะทักษะ ความสามารถของแต่ละคนที่ไม่ใช่ specialist มาแลกเปลี่ยนกันค่ะอย่างยอมเนี่ยเป็นนักพูด อ่ะการเป็นนักพูดเนี่ย ก็เป็นประโยชน์ได้อย่างเช่น ออยากจะให้ไปเป็นพูดโน้มน้าวหรือว่าไปพูดให้กำลังใจหรือว่าไปเป็นวิทยากรไม่มีเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่า ไปพูดให้ผู้ป่วยซึมเศร้าที่นอนอยู่บ้านเพื่อจะได้คลายเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช้ทักษะอย่างเงี้ยค่ะไปไปแลกเปลี่ยนกันแต่กฎมันจะมีกฎกติกาว่ามันจะต้องมีคนกลาง มันต้องมีนายธนาคารชื่อใหญ่เนาะนายธนาคารหรือผู้จัดการนะคะก็ก่อนที่เราจะไปมันต้องมีคนตรงกลางอะค่ะเป็นคน ที่จะคอยอนุมัติ แล้วเราจะไปรับสมัครสมาชิกค่ะ รับสมัครสมาชิกอันนี้อธิบายเดี๋ยวลงลึกเดี๋ยวลงลงเข้าไปในฐานย่อยนะคะสมัครสมาชิกก็คือเราจะต้องไปขายไอเดีย อย่างเนี้ยก็ต้องไปพูดในเวทีกว้างๆในชุมชนเนาะขนาดที่พอเหมาะพอเจาะก็คือระดับหมู่บ้านเพราะว่าการที่เราจะเดินเข้าบ้านใครเนี่ยมันต้องรู้จักภูมิหลังเนาะไว้เนื้อเชื่อใจกันแล้วเราจะรู้ว่าทำไมถึงต้องให้ความไว้เนื้อเชื่อใจกันเนาะเพราะมันมีการบริการการที่เราจะเปิดรับคนแปลกหน้าไปให้บริการเราเนี่ยเราต้องมีความรู้จักกันเพราะฉะนั้นธนาคารเวลานี้ก็จะเป็นหัวใจในการบริหารความสัมพันธ์หรือฟื้นเรื่องของชุมชนเอื้ออาทรเหมือนสมัยที่เราอยู่ในอดีตนะคะ อ่าเราจะบอกว่าธนาคารเวลาเป็นจิตอาสาประเภทหนึ่ง แต่แตกต่างกันปัจจุบันนี้เรารู้จักจิตอาสาอยู่สาม สามประเภทใช่ไหมคะ จิตอาสาทั่วไป ก็คือเพื่อมีกิจกรรมอะไรเนี่ย พอมีคนโพสต์ว่าไป เยี่ยมบ้านไหม ไปช่วยกันทำบุญทำความสะอาดห้องน้ำวัดอันนี้คือจิตอาสาทั่วไปได้อะไรคะ ได้แค่บุญเนาะได้บุญอิ่มเอิมใจมีความสุขกลับบ้านหล่อเลี้ยงชีวิตตัวเอง ก็จบถ้าตัวเองไม่ว่างก็ไม่ไปใช่ไหมคะหรือว่าถ้าตัวเองว่างก็ไปอันนี้เป็นจิตอาสาทั่วไปนะคะจิตอาสาที่สองคือทุกคนจะรู้จักว่า จิตอาสาธนาคารความดีมีธนาคารความดีด้วยนะคะก็เชียงรายก็เป็นโมเดลต้นแบบที่ป่าหงเนาะธนาคารความดีก็จะมีสมุดบันทึกค่ะทุกอย่างในโลกนี้ เป็นความดีหมดทำความดีก็บันทึกไว้บันทึกไว้แล้วก็เขาจะมีกำหนดเลเวลว่าความดีหนึ่งร้อยจะได้กี่แต้มแล้วก็ไปแลกอะไรอย่างเงี้ยผลสุดท้ายเนี่ยหนึ่งปีจะเอาแต้มไปแลกของค่ะแลกของก็เกิดจากวัดเอาให้มั่งอะไรให้มั่งเนี่ยค่ะก็ไปแลกแฟบสบู่ยาสีฟันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาความดีไปแลกของแต่เป็นเครื่องมืออีกชิ้นหนึ่งที่ทำให้เราทำดีนะคะส่วนธนาคารเวลาแตกต่างตรงไหนคะธนาคารเวลาเอาทักษะไปแลกแล้วไม่มีการใช้เงินแต่เรามีแต้มให้เพื่อสร้างหลักการันตีในอนาคตว่าเราสามารถเบิกถอนมาใช้เมื่อเวลาต้องการความช่วยเหลืออันนี้คือความแตก ของจิตอาสาสามรูปแบบนะเพราะฉะนั้นเราก็ว่าเอ๊ะมันเป็นจิตอาสาอยู่แล้วไม่จำเป็นต้อง ทีนี้ไมค์การทีนี้เราก็จะได้รู้ว่าทำไมต้องมีธนาคารเวลานะคะ ฮัลโหล ค่ะเมื่ออันนี้คืออันนี้คือหลักแนวคิดเนาะเสร็จแล้ว รู้จักไปแล้วนะคะแต่เราจะต้องมีเหลือห้านาทีค่ะแป๊บหนึ่งค่ะแล้วก็มีหลักการทำงานค่ะเปิดรับสมาชิกเดี๋ยวรายละเอียดเรามานะคะแบบรับสมาชิกมีการตั้งกฎกติกามีการให้บริการ ตาม ทักษะที่เราให้ไว้นะคะเดี๋ยวลงลงรายละเอียดว่าทักษะมีกี่อาชีพที่จะให้ไว้มีตั้งเจ็ดหมวดค่ะ หมวดที่เจ็ดนี่เป็นหมวดอื่นๆนี่คือกว้างมากนะคะ ก็เมื่อเราตั้งแล้วเรามีการแลกเปลี่ยนเนาะแล้วถามว่าสุดท้ายเนี่ยมันได้อะไรคะธนาคารเวลาได้อะไร มันได้ในเรื่องของตอบมิติเรื่องของสุขภาพห้า ห้ามิติของของโรงเรียนเอ่อของสังคมผู้สูงวัยอะค่ะ สุขภาพ สิ่งแวดล้อมนะคะ ในเรื่องของเศรษฐกิจอันนี้เรามีเรื่องของเศรษฐกิจด้วยเศรษฐกิจเราเนี่ยไม่ได้ตอบว่าทำแล้วมีเงินเพิ่มนะคะแต่ตอบแต่แต่ตอบโจทย์ที่ว่าทำแล้วลดค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อย่างเช่น มีคนร้องขอบอกว่าขอมาตัดผมให้ เราคิดอย่างนี้เลยค่ะว่าการที่เราเดินเข้าไปร้านตัดผมเนี่ยเราจะเสียตังค์เท่าไหร่แต่ถ้าถ้าสมาชิกเราไปบริการให้เนี่ยค่ะ ก็ จะลดต้นจะเซฟค่าเงินในกระเป๋าเท่าไหร่อย่าง ซ่อมไฟเนี่ยค่ะ สองสามหลอดเนี่ย จ้างก็บ่ปอจ้างเนาะขอก็บ่ปอขอก็จ้างบนก็บ่เอาอย่าเจ้ามีไผ่มาทำงานมันน้อยอะค่ะก็ร้องขอไปสมาชิกก็สมาชิกผู้มีทักษะก็ไปเปลี่ยนให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วตอบโจทย์ความความยั่งยืนยังไงเราตอบโจทย์เรื่องสามกองทุนค่ะในเมื่อเราตอบโจทย์ว่าทำแล้วไม่หายเนาะ อ่าถ้าธนาคารเวลาล้ม มันล้มไม่ได้เพราะมันจะต้องมีสามกองทุนก็คือหนึ่งกองทุนเวลาเราทำเวลาเราต้องมีกองทุนเวลาสองกองทุนอุปกรณ์มาจากไหนคะกองทุนอุปกรณ์ก็คือเราสามารถ ซื้ออุปกรณ์ที่เป็น อุปกรณ์สำคัญในการไปให้บริการอย่างเช่นแบตเตอรี่ กรรไกรตัดเล็บโน่นนี่นั่นเนาะที่เราจะไปให้บริการคนไข้บริการสมาชิกเราไม่เรียกว่าคนไข้บริการสมาชิกเราอย่างเงี้ยค่ะแต่ แล้วก็ กองทุนที่สามคือกองทุนเงินอันนี้ก็เกิดจากการระดมทุนแล้วก็เกิดจาก การ ช่วยกัน การหาเข้ามาเติมนะคะเดี๋ยวเราอยากรู้ว่าระดมทุนยังไงเดี๋ยวไปน้องสามคนนี่สามารถ ให้ข้อมูลได้หมดนะคะว่าระดมทุนยังไงกองทุนเวลาเอามาจากไหนกองทุนอุปกรณ์ทำยังไงถามนะคะน้องสามคนนี้ตอบได้หมดนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเห็นว่าเรามีหนึ่ง สิบขั้นตอนกฎเหล็กของเรานะคะมันจะมีสิบขั้นตอนที่จะก่อตั้งอะค่ะคุณต้องเดินตามสิบขั้นตอนซึ่งอยู่ใน เว็บไซต์ <laughs> อยู่ในอะไรนะคะอาจารย์คลังข้อมูล ที่สื่ออะค่ะยอมไปแขวนแล้วสิบขั้นตอนมีอะไรนะคะแล้วก็มีการสร้างหลักประกันโดยสามกองทุนแล้วก็มีในเรื่องของ ในเรื่องของการประเมินวัดผลโดยจะขออีกสองนาที ประเมินวัดผลโดยเรื่องของ <laughs> มาตรฐานค่ะเราจะมีการวางมาตรฐานห้าด้านตรงนี้เราจะตั้งแฟ้มห้าแฟ้มเลยค่ะแล้วก็มีรายละเอียดตรงนี้อันนี้คือสามารถ วัดผลได้นะคะแล้วสุดท้ายค่ะ <laughs> สุดท้ายนะคะเราก็มีการแลกเปลี่ยนกันตลอดค่ะแล้วมีการตรงนี้ค่ะ โฆษณาขายของนะคะตรงนี้เกิดจากพื้นที่ต้นแบบแรกๆที่เราเอาสิบขั้นตอนที่เราขึ้นรูปลองทำตามสิบขั้นตอนปรากฏว่ามันเกิดบทเรียนค่ะเราเลยสร้างคู่มือเรื่องของการจัดตั้งธนาคารชุมชนอันนี้เป็นงานเขียนของพวกเราแกนนำนะคะพยอมดีน้อยจะเป็นชื่อแรกนะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ <laughs> หนูชอบซุยอ่าเนี่ยค่ะก็อันนี้เกิดจากการตกผลึกจากการทำงานนะคะว่าที่จริงอ่ะสิบขั้นตอนสิบขั้นตอนที่จะต้องแน่นก็คือก่อนขึ้นรูปค่ะก่อนที่จะได้สมาชิกก่อนที่จะได้คณะกรรมการกว่าจะได้นายธนาคารต้องมีการ ทำการสังเคราะห์ชุมชนให้แน่น เดี๋ยวเรามาแลกเปลี่ยนในกลุ่มนะคะอันนี้ขายของว่าเป็นยังไงอ่านได้นะคะดาวน์โหลดได้นะคะ ก็มีให้ ค่ะก็ขอบคุณค่ะเจอกันในกลุ่มย่อยเนาะว่าเผื่อสนใจอยากจะลงลึกในขั้นตอนไหนค่ะขอบคุณค่ะ